<laughs> แยมชิมดู
โมได้กินยัง
อุ้ยตา
โมหน่อยโอ้ยกินด้วยกิน
หลานกินด้วยกินด้วย กินด้วยร้อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มีหลายๆคนอยากรู้ อยากรู้ว่าลูกชายคนโตแม่ดาหน้าตาเป็นจั่งใดนี่ล่ะค่ะ ลูกชายคนโตของแม่ดา อายุย่างยี่สิบเจ็ดปีแล้วจ้า มี ลูกสาวน้อยคนหนึ่งที่แม่ดาถ่ายดูๆนั่นแหละพี่น้องหลานสาวของแม่ดาเองจ้า มื้อนี้แดดออกแต่เช้าเลยพี่น้องแดด อากาศเหมือนจะร้อนมากพี่น้องมื้อนี้ อากาศ มีแดดแต่เช้าเช้ามื้อนี้สิพากันไปอำเภอพี่น้องเลยพากันมากิน กาแฟซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้า บรรยากาศดีนุดีคักพี่น้องเสียงนกแตกแซวแซว หลานชายก็ซื้อกาแฟมาฝากอีก กาแฟโบราณกับชา ชาเย็นของน้องไอดาพี่น้อง พ่อน้องไอดาเพิ่นก็มาทำไอ้ต่อไฟกับไอ้เครื่องอิหยังของเพิ่นพี่น้องเครื่องทำงานเพิ่นแหละเพิ่นเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง ก่อนสิไปอำเภอมื้อนี้สิพากันไป แจ้งเข้าทะเบียนบ้านเฮ็ดสมุดเล่มเหลืองให้พ่อน้องไอดาแล้วก็ ถ่ายบัตรประชาชนพร้อมพี่น้องมื้อนี้ทางอำเภอเพิ่นนัดก็เลยสิพากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันนี้ของเพิ่นแล้วก่อนว่าซั่น เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วพี่น้องหลานชายก็มาเรียบร้อยแล้วสิมารับไป อำเภอเนาะพี่น้องเนาะสิพากันไป แจ้งเข้าทะเบียนบ้านใหม่นี่ล่ะพี่น้อง บ้านใหม่บ้านเลขที่ ได้บ้านเลขที่แปดสิบแปดทับสองพี่น้อง แม่ดาสิเสี่ยงโชคอยู่หาเที่ย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเลขที่แปดสิบแปด ทับสองเด้อพี่น้อง สิไปมื้อนี้สิไปแจ้งเขาแล้วก็ ย้ายน้องไอด้าออกจากทะเบียนบ้าน ลุงแววมาเข้าบ้านเจ้าของแล้วพี่น้อง มีบ้านเป็นของเจ้าของแล้วจ้า <laughs> พี่น้องจ๋า ภูมิใจคัก เรียบร้อยจ้าพี่น้องมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วได้ทะเบียนบ้านใหม่แล้วก็ สมุดเล่มเหลืองของพ่อไอดาแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนใหม่เรียบร้อยเบิดเลยพี่น้อง ทางอำเภอเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยในมื้อเดียวกันพี่น้อง เดี๋ยวแม่ไอดาสิมีรายละเอียดสิชี้แจงอยู่สำหรับไอ้ผู้เพิ่น อยากรู้เรื่องขอทะเบียนไอ้สมุดเล่มเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่โคกหนองนาแล้วจ้าคุณยายบอกว่ามากินข้าวเด้อหนึ่งปลานิ่นไว้ถาว่าซั่นพี่น้องปลาทับทิมพี่น้องปลาทับทิม
กินหอย
นกอีหยังแม่เพิ่นเอิ้น
ฮะ
นกอีหยัง เหมือนเพิ่นฟังคนเด้ นี่แม่นกหยังแม่
นกหยังมากูลืมซื้อของกัน พระเจ้าแผ่นดินเรามาอันปล่อย
ที่
ให้กินหอยเพิ่นไปซื้อมาจากประเทศใดบุหลาย
อุ้ยเพิ่นน่ะ ซุ่มเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นยืนเพิ่นอิ่มหอยเหรอ ช่วงเช้าแม่ดาเบิ่งอั่นเพิ่นคาบลงไปคาบหอย หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องคาบแล้วก็บินเวินไปกินแล้วก็มาเอาอยู่สัตว์นั่นเด้ เพิ่นสิเห็นข่อยแล้วเดะบัดนี้ เพิ่นสิงวกแล้วแหมงวกแล้วนะงวกเพอเวอเพอว่าแล้ว สิว่าผู้ใดมาจอบเบิ่งน้อว่าใดบุ
เด็กน้อยก็ไปทนตะขันหัวเห็นคน
มาจอบเบิ่งซื่อๆดอกบ่เฮ็ดหยังดอก
อันนกอันนั้นนกปากหาง
นกปากห่างอือ เออเพิ่นแย่ง อืม จักนกน้อยนกใหญ่พี่น้องเอ
มันบ่แม่นโตเจ็บ้ขาหรือคันแม่นโตเจ็บขาคันอยู่นิ่งปานเนี่ย
ย จักแล้ว
คันถ้าเบิ่งว่ามันย่างโดดกุกยกกุกยกหล่นน่ะ มันติดกับอันพระคุณจังซี่
น่ะเพิ่นรู้ว่าคนมาเดะ แนมเบิ่ง
ไปช้าๆตัวเจ็บขาคันหมู่มันไป
ขอแนมเบิ่งเท่านั้น
แต่เบิ่งว่ามันย่างโดดจุก บานจุกบานจุก
ไต่เข้าไปอีกนิด <laughs> แอบเบิ่งแอบเบิ่ง แอบมองนก ซูมมึงจักหน่อย พี่น้องเบิ่ง นกปากห่างว่าซั่นคุณยายว่า นกอั่น พระพระ
อันนี้เอามาปล่อย
พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นเอามาปล่อยนะพี่น้องปล่อยให้มัน กินหอยกินนั่นว่าซั่น คุณยายว่าเดะเนี่ยพี่น้องจักจริงหรือบ่จริงดอกคุณยายก็ได้จักจำมาแต่ไสบุ เอาคือบ่ไปไสเป็นน่ะ
มันมันตัวเจ็บขาเนี่ย เป็นอยู่ แต่ว่ามันก็ย่างคง
กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กอู้ไม่ไปไหนเลย โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยบินแล้วบินแล้วโอ้เจ็บขาจริงๆด้วยแม่
นั่นนั่นเห็นบ่ ขาได้หลายเดือนแล้วนี่เนี่ย
โอ้ยน่าสงสารจัง โอ้คุณยายว่านกมันเจ็บขามัน ติดกับดัก ได้มาดักหนูดักหยังแล้วมันไปถือพี่น้อง คือจังแม่ดาเห็นนกกระปูดนั่นละนกกระปูดตาแดงกระโดนคือกันกับดักคนมา ดักนกดักหนูในหน้าเนี่ย อู้นตัวหนึ่งก็ข้อยาวๆอยู่ฝนโอ้ยวันนั้น เป็นตาย่านเนาะคือข้องู
ร้อยร้อยตัวบักใหญ่เลย
อุ้ย เพิ่นจ้องมึงแหน่พี่น้องนกโตบักไงเพิ่นได้บักหอยพุ่น หอยโข่งอยู่ขอบสาเห็นบ่ นั่น
อยู่ทางใต้
มาจ้าพี่น้องจ้าหลังจาก แอบเบิ่งนกอั่นกินหอยเนาะพี่น้องเนาะนกปากห่างกินหอย แล้วก็สิมากินข้าวแล้วพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆนำคุณยายคุณยายนึ่งปลาทับทิม โตบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องลูกสะใภ้เฮ็ดน้ำจิ้ม ย่องลูกสะใภ้อีกแล้วพี่น้องลูกสะใภ้เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าก็ซื้อผักซื้อหญ้าซื้อของมาจาก เมืองหลายอย่างเลยพี่น้อง แซ่บๆจ้า กินข้าวอิ่มแล้วก็มาชมสวนคุณยายต่อพี่น้อง แม่ดาว่าสิอ่อมมัน เนื้อใส่อั่น บักแตงจริงแหมพี่น้องมันแซ่บแซ่บดิบ่ได้กินจักเที่ยจนจนสิฮอดมื้อเมือล่ะพี่น้อง คนน่ะบักแตงจริงของคุณยายอยู่ข้างๆบ้านแล้วเราปลูกไว้เต็มทั้งหน่วยสุกทั้งหน่วย อ่อน ผัก หอมก็งามงามพี่น้องมึงเนี่ย สะออน ผักคุณยายมึง ผักหอมเปรย์ผักหอมเลยนี่พี่น้อง ผักแพรว มึงผักหอมเปรย์เนี่ยพี่น้อง ต้นซ้ำเอียงนี่นี่ผักแพรวพี่น้อง อุ้ยสะออนแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิคิดฮอดบ้านคักละพี่น้อง มาจ้าพี่น้องวันนี้ก็ได้บักม่วง ดองเพิ่นเอาบักม่วงมาฝากพี่น้องเอ้ยทั้งบักฮุงสุกทั้งบักอันสตอ บักม่วงน้อยพี่น้องแซ่บแซ่บแม่ดาสิกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆเลยพี่น้อง แดดดีคัก ใกล้สิค่ำแล้วยังแดดดีอยู่พี่น้องเอ้ยมากินบักส้มนำกันเด้อจ้า
อื
ม อืม สม สมดีค่ะพี่น้องสมแซ่บพร้อม สมแซ่บสม โอ้ตาแจ่งจางปาง <laughs> แยมชิมดู
โมได้กินยัง กินด้วยกินด้วย
อุ้ยตา
โมหน่อย โอ้ยกินด้วยกินด้วย
หลานกินด้วยกินด้วย กินด้วยร้อย
โอ้กูอยากกิน
ให้น้องกินด้วย
ขอบคุณครับ เอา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  แม่ล่วงแล้วเหรอ
เอาเอาเอากระปูเอากระปูลูก
อันนี้กี่กี่กิโล
ครึ่งกิโล ทำหนึ่งกิโลก็ได้แต่ผมกลัว
<laughs> อร่อยไหมคะ
ไม่กินถึง เวลาผมไปอีกหนึ่งกิโลผมจะซื้อหนึ่งกิโล
เดี๋ยวจะไปอีกซื้ออีก อันนี้น่ากินมากเลย อันนี้อะไรสาสาหร่ายบ่โอเวอร์แมนนี่อย่างก่อนเหรอ ไม่ใช่เนี่ยสีเขียวเนี่ยเออยำสาหร่ายกับไข่กุ้ง อร่อยพี่ร้อยมากินอันนี้ร้อย
เดี๋ยวซื้อใหม่ หมดนั้นไหมลองมันจะได้มีแรง
หมูมาซิมบางไข่กุ้งนี่หมูแซ่บจ้ะ มันยำสาหร่ายปะเนาะ อืมกรอบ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 เลย แซ่บแซ่บแซ่บ
กินหน่อย กินเอาหนึ่งนะ
โอ้ยลูกหน่อยไหม ลูกหน่อยก็กินแซ่บแต่ลูกหน่อย
แต่มี
ดูสิน่ะ
เออนั่นเลย พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีเพลงมีเพลง
ยาดาอร่อยไหมคะ ยาดา อุ้ยดูยาดากินสิ ส่วนเอาส่วนเอา
วันนั้นเขาเอาลำโพงมาด้วยอ่ะ
Tablotu
อ๋อ ที่ไหนเนี่ยอ๋อไอ้บ้านตะแยงอ่ะ
ขอจานหน่อย ขอจานหน่อย
อ๋อ
จานอยู่นู้นจานอยู่นู้นลูก พุ่นเขาจุดพลุแล้วพุ่นน่ะ
ได้อยู่แล้วส่วนนู้นอ่ะ
ไปซื้อผู้เลย
เอาน้ำจิ้มไหม
นี่นี่นี่อยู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 ่นี่
เอาน้ำจิ้มไหมลูก
หนูแม่ ดูแม่แม่ท่านหน่อย
อืมดูแม่แม่ฉันหน่อย
มันไม่มีนะ โอ้มาแม่มาหน่อย
อยู่ไหนคะ
บอก
บอกบอกพี่ดาที่พี่ดาจ๋า
เอามา
ไม่เอามัน
ไม่เอาไม่เอาพี่ดาจ๋าก่อนเรียกก่อนพี่ดาจ๋า
แม่จ๋า
ขอดูหน่อยจ้า
ขอดูหน่อยจ้า
ไม่เอาไม่เอา
มื้อนี้ก็สินอนนำย่าเด้อพี่น้องส่งคือบ่บู <laughs> คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front.